หน่อยลุงใจหน่อยไอ้ดาลุกไปไหนไอ้ดาลุกไปดีไมไม่ไอ้ดาลุกไปไหนลุงใจไปตาตัวไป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 คุณนัะมาหนักเลยนะคุณมาหนักเลยนะี่ออกมาเจ้าไปยิงใครมาเนี่ยไปยิงไปยิงใครไปยิงอ่ะใคร่ปยิงนี่ทำไปทำอะไรแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปออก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 ที่ได้ยินนะว่าเหตุนะเกิดว่าเหตุนะนี่เกิดว่าเหตุนะผมไม่ได้ว่า เป็นว่าเหตุนะตอพ่อไงเป็นว่าเหตุนะเนี่ยเออเกินตัวเกินไม่เป็นไรพี่พี่นายตำรวจอ่ะตอพ่อตอตอพ่อแล้วเก็บเจ็บฟังนี้เอาอะไรเอาอะไรเอาออกไรเอาอะไรขายอะไรขายอะไรอยู่ในตำรวจของใครใจตั้งไรใจตัไงไรใจตว่าอะไรใจตั้งอะไรใจตั้งอะไร่ใจตั้งอะไรใจตว่าอะไร แล้วอกหน่อยดิขึ้นมาขึ้นมามันลงไม่ได้มันเห้ยนี่คนวิ่งมาช้ากันสามคนต้องคนดูอย่างนั้นเลยต้องคนที่ย้องมา่ายพอแล้วหยดโยดโยดโยด้องคนพูดอย่างนั้นน่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวใครบีทัวไปว่าเราพักกันแก๊บเปแล้วอยู่เฉยๆเฉยไม่ได้บิดครับไม่ได้บิดเมื่อกี้ใครใครใครเรียกตัวได้ใคร

ใจหน่อยลูกใจหน่อยไอ้ดาล่ยไทยน่นแเออ้ลมันดีไหมอ่ะไมนีมยไทล่าตัวไปตัได้เลยเอาเอาเคุณนะปลาหนักลยคคุณมาหนักลนะเียวมาเียว่งไปวันนี้พูอยิงไวัน้เยงอ่ะใครอ่ะไนี่ทำไม่ทำแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยออกออก

เร็วอาอหน่อยดิขึ้นมาหน่อยขึ้นมามันหลุดไม่ได้มัน